รอบนี้ผมมาญี่ปุ่นนะครับ เรามาล่ารถเหล็กที่ญี่ปุ่นกันมาที่เกียวโตแล้วก็โอซาก้า จะมีอะไรขายบ้างของเด็ดขนาดไหนนะครับ ต้องมาติดตามชมกันเลยครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ ร้านแรกนะครับเราจะมาที่ Toys R Us นะครับ ซึ่งอยู่ใน Aeon Mall ที่เกียวโตนะครับ นี่ Aeon Mall เกียวโตนะครับ แล้วก็มี Toys R Us อยู่ 1 สาขา นี่ครับ เข้ามาที่ญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆแล้วเขาค่อนข้างเน้นขายผลิตภัณฑ์ในประเทศนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Nintendo หรือว่า Tomica นะครับ แต่ว่าของอย่างเลโก้เนี่ยเขาก็มี แต่ผมว่าเลโก้เนี่ยราคาสูงกว่าในไทยนะฮะ ในไทยนี่แบบมีโปรโมชั่นลดราคาเยอะแยะนะฮะ แต่ display เขาสวยอ่ะเขาจัดแสดงสวยนะครับสำหรับคนที่ชอบเลโก้เนี่ยเจ๋งมากๆ ส่วนด้านนั้นนะครับเป็นมุม Nintendo ล้วนๆเลย นอกจากเกมแล้วก็ Nintendo Switch แล้วเขาก็ยังมีสินค้าจากเกมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Mario Pikmin Splatoon นะฮะ นี่หลายๆอย่างเลยนะครับ เกมตรงนี้ก็มีขายนะฮะ แล้วถ้าใครอยากลองเล่นเนี่ยเขามี demo เกมให้เล่นฟรีด้วย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของเล่นจากเกม Mario นะครับ มีทั้งรางรถแล้วก็พวกบอร์ดเกมต่างๆนี่เบสบอลก็มีนะฮะ Splatoon มีปืนฉีดน้ำโอ้น่าซื้อมาเล่นสงกรานต์มากเลยนะ แล้วก็โปเกมอนก็มีนะครับ เป็นสไตล์ figure นี่นะครับ ของเพียบนะ ไม่มีหมดเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นรถทามิยานะครับ ราคาดีกว่าในไทยเนาะก็คือขายประมาณ 1,000 เยนนะครับ ตอนนี้เนี่ย 100 เยนประมาณไม่ถึง 25 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเปลี่ยนเงินเยนเป็นเงินบาทเนี่ย ก็คือเอาราคาเยนตั้งหารด้วย 4 นะครับ ก็จะได้เป็นเงินบาท รถทามิยา 1,000 เยนก็จะประมาณ 250 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ส่วนที่เด็ดคืออันนี้ครับ นิชชินคัพนูเดิลที่เป็นพลาสติกโมเดล ทำของนี้ออกมาก็ได้นะ แต่ราคาสูงอยู่นะครับ แต่ถ้าคุณซื้อตอนนี้คุณจะได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในถ้วยที่สมจริงมากๆนะครับ แต่บนปกก็บอกว่าห้ามกินแล้วก็ห้ามใส่น้ำร้อนเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ของจริงมันเป็นพลาสติก โอ้โห ของนี้ก็ออกมาได้ แล้วก็อันนี้เป็นกล่องสุ่มนะฮะ อย่างที่บอกไปช่วงที่ผมเริ่มเก็บ Pop Mart พยายามหาดูตัวเด่นๆนี้เขาไม่เหลือเลยนะลาบูบูมอลลี่เงี้ยไม่มีเลยนะครับ มีแต่ตัวที่แบบอาจจะไม่ได้เด่นมากนะ Funko Pop ก็มีนะครับ ก็เป็น character ที่เขาเอามาทำเป็น figure แบบน่ารักน่ารัก แต่ว่าแม่ผมเลิกเก็บไปแล้ว เมื่อก่อนผมเก็บอยู่นะ แต่ตอนนี้นี่แบบแม่สวยนะฮะ แต่ว่าเลิกเก็บแล้วมันใช้ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เก็บรถเหล็กดีกว่า นี่นะครับ แล้วก็ใครที่ชอบสิงสาราสัตว์ด้วงนะ ตรงนี้ก็มีเพียบเลยนะครับ ที่ญี่ปุ่นเขาก็ชอบของเล่นสไตล์นี้นะ ขายดีมาก เรามาที่รถกันดีกว่า โอ้โห ที่นี่เขาจัดเต็มนะครับ มีหลายแบรนด์มากนะฮะ Green Light ก็มีนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก ตรงนี้ข้างล่าง Mini GT ก็มี แต่มีไม่กี่แบบเองนะครับ Green Light มีค่อนข้างเยอะ แต่ราคาก็สูงกว่าที่อเมริกาอีกนะครับ Bburago ก็มีMajorette ก็มีขายเหมือนกันนะครับ Matchbox สำหรับ Matchbox เนี่ยราคาดีนะ349 เยนนี่มันไม่ถึง 100 บาทนะครับ ราคาดีมาก เอา Tune Up Tune Up Series 3นะครับ มาเพียบเลยนะ ถ้าใครยังไม่มีก็น่าจัดไปนะครับ แต่พอดีผมมีแล้วนะ ก็เลยไม่ได้ซื้อมา มาอีกฝั่งนะครับ Hot Wheels เราเพิ่งเห็นตรงนี้แหละ Hot Wheels Premium ก็ขายราคาไม่แพงเนาะ นี่ Hot Wheels ธรรมดาก็ขาย 349 เยนเหมือนกันนะครับ แพ็คฟ้าก็ไม่ถึง 100 บาทเหมือนกัน แล้วคราวนี้มันเป็นแพ็คญี่ปุ่นด้วยนะครับ ที่ด้านหน้าเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเท่าไหร่ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยเขาจะเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ผมก็ซื้อมาเป็นที่ระลึกนะ บางคันนะครับ โอ้อันนี้เยอะมาก แล้วรถการ์ตูนไม่ค่อยมี เนี่ยเขาแขวนแบบเป็นรถแบบเดียวกันหมดเลยนะครับ อันนี้ Honda Civic Custom ก็เป็น Honda Civic Custom คันเดียวเลยนะ หรือข้างล่างนะครับเป็น Porsche Carrera นะ ก็เป็น Porsche Carrera หมดเลยนะครับ เอ๊ะหรือรางญี่ปุ่นจะไม่เหมือนกับรางประเทศไทยที่เราได้รถมา เนี่ยไม่มีรถการ์ตูนนะฮะ มีแต่รถแบบสไตล์สมจริงทั้งนั้นเลย อ่ะ หลงมาคันหนึ่งนะครับ ผมก็จัดไปนะครับ Nissan GTR R30 นะฮะ อันนี้แพ็คญี่ปุ่นนะ ด้านหลังเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ แต่ที่เขาขายเยอะเนี่ยก็คือ Tomica ฮะ Tomica นี่แบบขายเยอะมากแบบเยอะจริงๆเนาะนี่แต่ว่าเป็นแพ็คแบบนี้เป็นแพ็คแบบพลาสติกนะครับ ไม่ได้เป็นแพ็คกระดาษที่เป็นกล่องนะ จริงๆผมอยากได้แบบเป็นกล่องกระดาษมากกว่ามันคลาสสิกดีแล้วมันก็เก็บง่ายนะครับ แต่อันนี้เป็นแพ็คพลาสติก เยอะมากเยอะจริงๆ แล้วราคาก็ 449 เยนก็ประมาณ 100 นิดๆนะครับ ก่อนมาเนี่ยผมไปสำรวจราคาในไทยนะ Tomica แบบนี้นะครับเขาขายคันละ 290แน่ในห้าง โอ้โห แพงกว่าที่นี่เกือบ 3 เท่าอะครับ เพราะงั้นผมก็จัดไปครับ Ferrari นะ มีกี่คันผมก็ซื้อไปให้หมดนะครับ แต่เป็น Official Product จาก Ferrari ด้วยนี่นะครับ อันนี้มีอีกแบบหนึ่งแต่เสียดายอ่ะชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นน่ะผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นคันไหนเนาะต้องกลับมาไล่เปิดดูทีหลังนะครับว่าแต่ละคันเนี่ยรุ่นไหนนะ อันนี้เป็น Ferrari SF90 Stradale นะครับเนี่ยก็เป็นรถคันสวยเลย แล้วก็เงาเงาด้วยอันนี้คันเดียวกันนะครับ เน้นดูหมายเลขนะ หมายเลขเดียวกันก็คือรถคันเดียวกันนะฮะนี่120 เหมือนกันก็เป็นคันเดียวกัน อู้หูแบบแพ็คหรูก็มีนะครับ Tomica พรีเมียมแพ็คดำนะ แต่ราคาก็จะขึ้นมานิดนึง แต่ขึ้นมานี่ก็ไม่ถึง 200 บาทนะ ราคาแบบว่า ใช้ได้เลยนะครับ แบบกล่องใหญ่ก็มีนะ ถ้าใครอยากเก็บแบบกล่องใหญ่นะครับ Nissan Skyline 3 โมเดลเนาะ Ferrari 3 โมเดลนะครับ นี่ Ferrari 4 แบบนะ ก็จัดไปนิดๆหน่อยๆนะครับ พอดีไปถึงวันแรกๆ ไม่รู้ว่าจะซื้อของเยอะหรือซื้อของน้อยนะครับ ก็เลยไม่ได้รับมาเยอะเท่าไหร่นะ แล้วผมก็ย้ายไปโอซาก้านะครับโอ้โอซาก้าคนค่อนข้างเยอะเลยเมื่อเทียบกับเกียวโตนะเนี่ยนักท่องเที่ยวเพียบนะครับ เราก็ไปที่ป๊อปมาร์ทสาขาพาโก้นะ พาโก้เป็นห้างนะครับ แล้วก็ที่ชั้น 6 เนี่ยเขาก็จะมีร้านขายของหลาย ๆ อย่างนะที่มาจากหนังหรือการ์ตูนหรือเกมนะครับ แล้วป๊อปมาร์ทก็อยู่ตรงนั้น เนี่ยของขายก็เยอะนะ แต่ว่าปัญหาคือส่วนใหญ่เนี่ยมันโซเอาหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะลาบูบูมาการองที่ฮิตๆกันเนี่ยก็โซเอาไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ลาบูบูกล่องสุ่มก็ขายหมดเลยเนาะแปะโซเอาทุกอันนะครับ มอลลี่ยังพอมีอยู่นะสำหรับสายที่เก็บแบบนี้ก็เนี่ยมีเหลือแค่เท่านี้นะครับ เราไปดูอย่างอื่นบ้างนะครับ ที่นี่ชั้นเดียวกันเนี่ยก็มีร้านเลโก้เหมือนกันนะร้านเลโก้ก็น่าสนใจนะครับ เนี่ยโอ้โหชุด Star Wars ชุดใหญ่มาก ที่ออกใหม่ก็คือ Lego Animal Crossing นะครับ ซึ่ง อันนี้จะเป็น Japan Exclusive Package นะครับ ก็คือเป็นกล่องแบบที่ขายเฉพาะในญี่ปุ่นเท่านั้น เป็นกล่องสไตล์แบบนี้นะครับ Lego Mario ชุดใหม่ก็มีนะครับ ชุดที่มีโบเซอร์แล้วก็ดองกี้คองนะ นี่แบบนี้เลย ไปที่นะครับก็คือไปห้างไดมารูนะครับ ที่นี่มี Nintendo Osaka ด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมทำแยกคลิปต่างหากนะครับ ผมไป2สาขาเลยก็คือเกียวโตกับโอซาก้านะครับ แต่ว่าเราไปดูนี่ดีกว่า มันมีร้านอื่นๆที่ขายของอยู่ชั้นนี้นะครับ เช่นร้านของ Capcom นะครับ แล้วก็มีร้านของ Tomica โดยเฉพาะที่นี่เขารวมผลิตภัณฑ์ของ Tomica ทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่รถไฟนะ รวมไปถึงรถเหล็กด้วยนะครับนี่ของขายเพียบนะครับ ผมก็นึกได้ว่าผมลืมซื้อไปคันหนึ่งก็คือมันมี Tomica GTR อยู่นะครับ ซึ่ง ผมก็มาหาที่นี่แหละว่ามันจะยังเหลือไหมนะครับ อันนี้เป็น Tomica พรีเมียมนะ Tomica GTR จะเป็นรถธรรมดานะครับ รถแพ็คขาวธรรมดา จะมีไหม ก็ต้องมาดูกันเนี่ยฮะเขาจะมีหมายเลขไล่อยู่ Tomica GTR มันจะเป็นหมายเลข 23 นะครับ ซึ่งเราก็ดูแล้วเนี่ยเขาก็วางเรียงกันแล้วเขาก็บอกว่าหมายเลข 23 sold out เฮ้ยไม่มีจริงสิ โหเหงาเลยนะนี่ กะว่าจะมาเก็บคันนั้นอีกคันหนึ่งนะฮะแต่ว่าผมเอาอันเนี้ยลาเฟอร์รารี่ไปอีกคันหนึ่งเพราะว่าผมชอบแพ็คแบบนี้มากกว่านะ อันไหนๆเราก็มาแล้วเรามาลองตู้หนีบกันดูฮะหนีบหรือเขี่ยก็ไม่รู้นะจริงๆแล้วอันนี้น่าจะเน้นเขี่ยมากกว่าหนีบนะครับเนี่ยอันนี้มันเหมือนจะมีอันนึงเนี่ยหยิบง่ายนะก็คือ นิสสันคันนั้นนะฮะ X-Trail สีแดงปุ๊บอ้าวได้จริงได้จริง แต่ว่าคันเล็กนะตู้แบบนี้นะครับมันจะแบบว่า คันเล็กกว่า Tomica ธรรมดาอีกนะอันนี้ผมแกะให้ดูนะครับ ค่อนข้างจะ ไซส์ประมาณครึ่งหนึ่งของรถธรรมดาเองมั้ง แล้วก็เป็นพลาสติกทั้งคันนะครับ แต่ว่า100 เยนเราได้เลยเนี่ยก็โอเคนะง่ายๆสบายๆนะครับ นี่ฮะเป็นรถพลาสติกมาเทียบกับรถธรรมดานี่แกะลาเฟอร์รารี่มาชนกันเลยนะครับ นี่ฮะเล็กกว่าจริงๆนะครับอันนี้เป็น ลาเฟอร์รารี่ Tomica คันที่ซื้อมาจากที่ห้างไดมารูตรงนั้นนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าจะเลิกและจบและการล่ารถนะครับแต่พอดีผมมาที่ห้างซีเคิลที่อยู่ใกล้สนามบินก่อนที่จะขึ้นเครื่องน่ะแล้วก็แวะมาดูร้านขายของเด็กนะฮะ เอ้ยมีของขายแถมแบบราคาดีด้วยอ่ะ ราคาถูกกว่าที่อื่นนะครับที่นี่ก็มี Tomica เหมือนกันเอา GTR ยังอยู่ไหม ไม่มีนะครับผมก็เลยรับแบบ รถตำรวจไปแทนนะ GTR เหมือนกันแต่ว่าเป็นรถตำรวจนะครับ ก็รับ Ferrari ไปคันนึงนะครับแล้วก็ GTR รถตำรวจไปอีกคันหนึ่งถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Zunggag นะครับแล้วก็ใน Facebook มีเพจชื่อว่า Zunggag นะครับไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมนี่บางครั้งก็ไม่ได้เหมือนกันนะสวัสดีครับ